ที่จะปนาตา
เอามัน
ฉันกลัวเขามาเอาลูกฉันไปทำร้าย
พูดนะ ใครใครอะ
ที่เขาออกใน YouTube อ่ะ ไม่รู้ว่าใครเขาพูดกัน
ก็เอาลูกชายอีกคนหนึ่งที่ถือปืนไว้นะช่วยในบ้านนะป้องกันไว้
ไม่มีปืนค่ะบ้านไม่มี
นะ
เงียบเลยเงียบเลยเงียบเงียบเงียบ
ปืน
พออีกถามเขาจะให้อะไรกูก็เงียบป้าปรึกษาเลย ป้า
ให้หมอปลา
ก็ปรึกษาแกรัตนาแกเลย
ให้ช่วยนะ
ต้องพูดมากหรอก ก็นี่ไงให้ลูกชายอีกคนนึงไปช่วยเหลือไง
จ้ะจ้ะ
นะ
พอให้ปรึกษาแล้วไม่ปรึกษาป้าเอาไงเนี่ย
บอกแล้วค่ะ
เอาคุยดีๆคุยเขาดิ
ก็คุยแล้วเนี่ย
ว่าทำไงต่อถามไปเลย
ก็ให้พี่ชายอีกคนนึงไปช่วยเหลือไงนะ
จ้ะ
ใครที่ร้ายมีปืนมีอะไรก็ยิงเลยนะคนที่ร้ายกาจน่ะ ทั่วไปเลยถ้าใครร้ายกาจก็ยิงได้
มีอะไรถามต่อไหมป้า
อ่ะ
ป้าถามดิ
เมื่อคืนปรึกษากับท่านคืนให้ปรึกษาทำไมป้าไปปรึกษานู้นเลยไปปรึกษารัตนามา
เออ
เขาก็พูดตั้งหลายคำแล้ว
นี่มานี่ เอาเมื่อคืนบอกว่าให้ปรึกษาคนข้างๆท่านคืนพอให้มันปรึกษาไม่ปรึกษาป้า เอาปรึกษาไม่ดี พอเจออาจารย์แม่หมอบอกไปปรึกษาอีก เอา งงอีก ป้า
ค่ะจ้ะถามแล้วค่ะ
ปรึกษาเขาเลยก็เมื่อคืนปรึกษาเขาทั้งคืนเขาไม่หลับไม่นอนกันเลยอ่ะ
เขาพูด เขาก็พูดมาแล้วนี่ก็บอกไประยะแล้ว
แต่พอเจอแม่หมอทำไมป้าไม่ปรึกษาล่ะ
ปรึกษาแล้วค่ะ
เอาปรึกษาอีก
อืม
เล่าให้หมดพี่บุญรอดเล่าที่หนูเล่าให้หนูฟังเมื่อคืนเล่าให้ป้ารัตนาฟังให้หมดเลยป้ารัตนาจะช่วยป้าได้
อืม
เล่าเลยเรื่องลูกสาวเรื่องที่เรื่องอะไรอ่ะที่เขาทำอะไร
ไม่มีที่ค่ะมีที่แค่ปลูกบ้าน
นะเขาบอกอย่างนี้มาเนี่ย
ต่ออีกต่ออีกเลย
ปลูกหรือยังปลูกหรือยังบ้านเรียบร้อยหรือยัง
บ้านปลูกแล้วค่ะ
โอ้เรียบร้อยแล้วก็ดีมากนะ
จ้ะจ้ะ
โอเคแล้วมีอะไรอีก
โอเค ไม่มีจ้ะ
ไม่มีก็ลูก
อ่ะ เดี๋ยวถ้าถามใครอีกตบปากเลยนะบอกไว้ก่อนนะ
คน
จ้ะ
ป้าเดี๋ยวถ้าถามเรื่องมากตบไปนะ
จ้ะ
พอให้ปรึกษาไม่ปรึกษาเนี่ย แม่หมอเนี่ยแม่หมอเขาก็ไม่อยู่แล้วเขาจะไปตายแล้วหรือเปล่า
ไอ้คนพูดเนี่ยจะตายเร็ว เดี๋ยวพี่โนดมากับพี่ศักดินอะไรมากันเยอะเลยเพื่อนชาย
เรื่องลูกสาวเรื่องอะไรเล่าให้ฟังเลย
จ้ะเล่าแล้วจ้ะ
เมื่อกี้เล่านิดเดียวเอง แล้วเรื่องลูกสาวเรื่องที่จะพาไปข่มขืนยังไม่ได้เล่าเลย
โอ้คุณรู้ดีมากเลยนะ
เล่าให้หมดเลย ก็เขาปรึกษาหนูทั้งคืนเลย
เขาไปปรึกษาคุณทำไมแล้วเขาเป็นลูกของคุณเนี่ย
ป้าเขามาปรึกษาหนูขอความช่วยเหลือจากหนูเขาบอกเช้าเช้าฝากบอกอาจารย์หมอหน่อยนะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อันตรายไหมหนูบอกว่าอยู่กับอาจารย์หมอน่ะไม่ต้องเป็นห่วงปลอดภัยป้าสบายใจได้เลยแล้วลูกป้าก็โตๆหมดแล้ว
โอ้โห
แบบเอ้ยเองลงประวัตินี้ก่อนเลย เองอะมาเมื่อคืนอะ
ค่ะค่ะค่ะ
เนี่ย แบบให้มันมาขึ้น หรือค่อยดีไป
บ้านเหรอไม่ให้พี่สาวพอแต่ว่าไม่ได้
โอ้โหทำไมมันเหน็บอย่างเงี้ยมันตึงนะ
ตึงอะไรอ่ะ
ทำอย่างนี้นะไม่ดีนะ
ป้า
จ๋า
เดี๋ยวถ้าคืนนี้นะไปปรึกษาคนอื่นเขาไม่หลับไม่นอนป้าจะโดน
จ้ะ
ฆ่านะ
จ้ะ
ผมให้ปรึกษารัตนาแล้วไม่ปรึกษาเนี่ย
โอ้ไม่ต้องพูดเลยคนพูดเนี่ยจะตายเร็ว เดี๋ยวพี่โนดมา
ป้าผมปรึกษามากเปล่าผมปรึกษาเอง
เสร็จธุระแล้วเราเสร็จธุระแล้วเราพูดไม่พูด
ป้า รัตนา
ว่ายังไง
ผมปรึกษาหน่อยนะ
มึงไม่ต้องพูดมากเลยไอ้ควาย
ผมขอปรึกษามั่ง
เดี๋ยวพี่โนดก็มาแล้วรู้เรื่องกันแล้ว
ป้ามันมีคนแอบยิงผมอะให้ผมทำไงดี
ก็สู้เขาสิ
ผมไม่มีปืน
มีปืนก็ตายเร็ว
รองเท้าไปไหน
เอ้า แล้วถ้าผมตายแล้วเมียผมจะอยู่ใครอะ
ไม่ขัง
อ๋อกูจะไปรู้มึงเหรอ
เออไป
ก็ผมปรึกษาป้า
ไม่ต้องปรึกษากูเลยปากอย่างมึงน่ะ เดี๋ยวพี่โนดพี่ชายเราเป็นตำรวจแล้วก็มีพี่ศักนิน ในมโนด
ป้า
เพื่อนตำรวจเรียกมาบ้านทุกวันเลย
ป้าครับผมปรึกษาหน่อย ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
อะไร
ไก่กับไข่เนี่ยอะไรมันเกิดก่อนกัน
กูจะไปรู้ความหมายมึงเหรอไก่กับไข่มึงก็พูดเอาเองเชื่อเองสิ
ผมอยากรู้ว่าป้า
มึงต้องถามกูหรอก
ก็มีคนบอกว่าป้ารัตนารู้
โอ้ยไม่มีหรอก อีกเป็นความฝันของมึงนี่ถึงๆอ่ะ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
มึงก็คิดเอาสิมึงโตแล้วอ่ะ
ผมยังเด็กอยู่
โอ้เด็กหาเลยล่ะ แก่กว่ากูอีก นี่แหละพาให้พูดความจริง
เจ๊สองคนนั้นจะปรึกษาอะไรเข้ามาเลย
ไม่ต้องพูดกันมากนะพระสงฆ์เขาบอกเลย
เจ๊สองคนนั้นจะปรึกษาเรื่องอะไร
รัตนาไอ้คนที่พูดกับเธอไม่ดีนะมันจะตายเร็วนะ
จะปรึกษาเรื่องอะไรมาเมื่อวานอ่ะ เข้ามา นั่งนี่เลยนั่งเลย
มึงไม่ต้องชี้เลยควาย
นั่งเลย นั่งเลย จะปรึกษาเรื่องอะไรอ่ะ
ปรึกษาเรื่อง คือว่าเราอยู่บ้านลำบากค่ะ
ลำบากยังไง
คือโดนเขากลั่นแกล้งโดนไอ้อบตกลั่นแกล้ง
กลั่นแกล้งยังไง
คือเขาเล่นทั้งของเล่นทั้งแบบไสยศาสตร์แล้วก็ มีไอ้ วางยาเราอ่ะ
เราไปแจ้งความยัง
ไปลงบันทึกประจำวันเลยนะคะ
แล้วตำรวจเขาปวดหัวไหม ฮะ
ตำรวจเขาบอกเขาแล้วแต่เขาไม่หยุดเขาทำไปเรื่อยๆทำแบบ
ใครทำป้าล่ะ
อบตค่ะ
อะ ป้าคิดเอาเองหรือเปล่า
ไม่ได้คิดเอง
ป้าเห็นหลักฐานตอนเขาทำหรือเปล่าล่ะ
คือวันที่4เล่าตอนแรกนะคะ คือวันที่4 ตุลา น้องเขยอ่ะเขาถูกไอ้บั้งตะไล
พระทำโทษไอ้เฮียนี่นะ
คุณหมอรู้จักบั้งตะไล
ไม่รู้จัก
พระจัดการให้หนูด้วยเทินเถอะให้ตำรวจมาจับมันเลยค่ะ
ที่คนอีสานเขาไปจุดแล้วเขาระเบิด
ยังไงแล้วยังไง
เพราะว่าบั้งตะไลน่ะมันมีอันเดียวแล้วเขาให้น้องเขยอ่ะ ไปจุด เหมือน
ป้าไปแจ้งความแล้วตอนนี้ตำรวจว่าไง
เพราะว่าคือพวกเราไม่เอาเรื่องคือเราไปแจ้งให้เขารู้เฉยๆแบบว่าขอให้เขาหยุดคือเราอยากเคลียร์แต่เขาไม่เคลียร์กับเรา
เคลียร์อะไร
เคลียร์คือว่า
ลองถามป้ารัตนาแล้วเคลียร์ไงถามดิ
เคลียร์คือว่า
เอาคุยเขาคุยคน
เคลียร์ว่าไม่ให้เขาทำกับเราอีกคือว่ามีเรื่องกันก็ขอให้แล้วแล้วไป
มองหน้ามอง
แล้วไปคือเราจะขอโทษว่าโกรธอะไรเราแล้วถ้าเกิดเราขอโทษแล้ว ก็ให้ขอให้ ยุติอย่าทำกับเราอีกเพราะว่า เขาจะกดดันให้เราอยู่หมู่บ้านนี้ไม่ได้ ใจจริงของเขาคือเขาจะกลั่นแกล้ง เอาน้ำไปหยอดในโอ่งยาไปหยอดในโอ่งน้ำเราแล้วก็
อ่ะแล้วถามรัตนาเลยแก้ไง
เราจะทำยังไงคะ
ก็ไม่ต้องคิดมากแล้วนะถ้าแก้ปัญหาได้นะให้เงียบๆอยู่ในบ้านแล้วก็สวดภาวนาขอความเป็นจริงในบ้าน
แล้วจะหาย แล้วถ้าเกิดเราอยู่ไม่ได้แล้วคะเขากลั่นแกล้ง
เป็นไปที่อยู่ไม่ได้คือบ้านของเราเราแก้ปัญหาได้พระก็ต้องช่วยเหลือ
คือว่าที่เรามานี่คือ
มองหน้าเขามองหน้าคุณ
ต้องสอนแล้วไอ้เหี้ย
เราอยากให้เป็นข่าวแล้วจะทำให้เขาแบบไม่กล้าทำเราอีกอย่างนี้
ติดต่อเขาดิติดต่อคนคนดัง
ได้ไหมคะ คือเราอยาก
เราทำความดีในตัวแล้วเราต้อง สบายใจเรา
ค่ะค่ะ
ไม่ต้องไปมันแจ้งคนอื่นให้รู้ตัวและปากมากนะ
อ๋อ ค่ะ
ให้สบายใจแล้วก็สวดภาวนา
ค่ะแล้วมันจะดีเอง
ดีเองค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะป้า
ขอบคุณมาก
อืม
พวกเราจะทำตามที่ป้าบอก
อืม
ขอบคุณมากนะคะ
ครับไม่กราบคนนู้นกราบคนนู้นไม่ต้องกราบผมกราบคนนู้นคนนู้นก็มีพระคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
คือพวกเราหาทางออกไม่เจอแบบ
เดี๋ยวรัตนาเขาจัดการให้นะ
ค่ะ
มึงไม่ต้องสอนกูหรอก
คุยกับแขกดีๆเขามาปรึกษาคุณน่ะ
พวกเราหนักอกหนักใจมากแบบ ไม่รู้จะอยู่ยังไงกินยังไงเพราะว่าเขากลั่นแกล้งทุกทางแบบ
แล้วเราทำอาชีพอะไรกันอยู่อ่ะ
ทำนาทำไร่แต่เราก็ไม่ได้ทำหรอก
เราทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
เพราะว่าเราถูก
แล้วเราเอาเงินที่ไหนใช้กันอ่ะ
มันก็มีเงินเก่า
กินเงินเก่าไปเรื่อยๆ
อยู่ด้วยกันเหรอเนี่ย
รอวันหมดค่ะเรารอวันหมด
มีผู้ชายคนเดียว คือว่า
แล้วเรามีลูกกันไหมอ่ะ
ไม่มีแต่คนนั้นมีค่ะ
ไอ้ลูกทำงานอะไรอ่ะ
ลูกเขาเพิ่งจะเรียนจบได้เป็นครู
งงทำไมงง อุ้ยใครยิงวะ
พวกเราอยากมานานแล้วแหละแต่ว่าไม่มีรถเหมามา
อ้าว แล้วคุณกลับยังไงกันอ่ะ
พากันขี่แท็กซี่
เราโทรบอกแท็กซี่คันเมื่อวานนี้เราขอเบอร์โทรเขาไว้อะค่ะ
เมื่อวานนี้เราก็เหมาแท็กซี่มา
เรามาเมื่อวานนี้รถแท็กซี่ก็แค่จะฆ่ากันเราเข้ามาเราไม่รู้เส้นทางเราก็ เดาๆด้นๆแท็กซี่ก็
เอ๊ะจะมาทำไมกันอ่ะ
ก็
เรามาหาที่พึ่งอะค่ะ
หาที่พึ่งหาทางออก
อามาหาที่พึ่งเอาแล้วคุณมีที่อยู่กันไหม
เรา
มีค่ะ
อ๋อก็มีที่อยู่
มีบ้านมีอะไรเนี่ยค่ะแต่มันอยู่ยากทำมาหากิน
มีบ้านมีบ้านอยู่ค่ะแต่ว่า
บอกเขาได้ว่าอยู่ยากบอกปรึกษาเขาเลย
คืออยู่บ้านแต่มันก็อยู่ยากทำมาหากินไม่ได้
เราจะได้ย้ายบ้านไหมคะป้า
บ้านของเราเราไม่ต้องย้ายออกหรอกนะพยายามหาวิธีทางที่จะหากินแล้วก็เจริญรุ่งเรือง
ทำความดีใช่ไหมคะสวด่
ใช
ขอให้ทำ
มนต์ไหว้พระใช่ไหมคะ
ใช่มีส่วน
ทำเหมือนที่เราเคยทำใช่ไหมคะ
ใครที่ปากร้ายกับเราไม่ต้องมารายงานเขานะพระยิ่งดลใจนะให้ทำความดีและทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีแรงมีกำลังใจ
ให้เฉยเฉยใช่ไหมคะ
ใช่
ขอบคุณมากนะคะ
แล้วแต่เขาจะทำอะไรใช่ไหมคะ
เธอเป็นคนดีนะมองดูรู้นะ
ค่ะ
ปากไม่จัด
ขอบคุณค่ะป้าขอบ
แต่พวกเราแบบเป็นคนพูดตรงไปแบบ
นี่แหละ พระจะช่วยเหลือ
นินทาเขาแล้วทีนี้เพื่อนก็เพื่อนทั้งสองคนนั่นแหละ เขาก็มาพูดกับเราแล้วเขาก็เอาไปพูดให้อีกคนหนึ่งฟังเจ้าของเรื่องน่ะ เขาก็เลยโกรธ
ก็ไม่ต้องคุยกับใครมากมายแล้วเก็บไว้ในใจแล้วก็แสดงอาการที่เราจะต้องต่อสู้เขา
นั่งนี้
ใครที่ปากร้ายกาจนั่นน่ะจำเอาไว้เลยน่ะคนนั้นพระก็ไม่ชอบพระก็จะทำโทษเอามือฟันอย่างหนัก โอเคนะ
แล้วข้าวที่อยู่ในฉางกินได้ไม่เป็นพิษใช่ไหมคะ
ข้าวที่อยู่ในฉางกินได้ไหมคะ
ในอะไรนะ
ข้าวที่อยู่ในยุ้งในฉางอ่ะ
ข้าวกับ ที่เขาแบ่งมาให้ในเล้าในฉาง
ถ้าไม่สกปรกก็ทำได้นะ เรียนเรียบร้อย
5 กระสอบได้
คนอื่นทำให้ก็นับว่าดีแล้ว
กินได้กินได้ไม่มีอะไร
ขอบคุณมาก
โอเคไป
กินได้อย่าคิดมาก
ค่ะขอบคุณมาก
อย่างที่ป้ารัตนาแกสอนนั่นแหละอย่าคิดมาก
ไม่ต้องพูดมากหรอกไม่ได้เป็นอะไรกับกูเลย
แล้ว ข้าว
เดี๋ยวกูจะคุยกับพี่โนดดานในเพื่อนพี่โนดเยอะเลยตำรวจ
แล้วข้าวที่อยู่ ป้าคะข้าวที่อยู่ที่เขาแบ่งให้ดิฉันก็กินได้ใช่ไหมคะ
โอเคค่ะทำอะไรเรียบร้อย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
พระ อยู่กับใจมนุษย์นะคนไหนสันดานเหี้ยไงพระตัดสินใจได้
ขอบคุณ
แบ่งปันได้เลย
คือรัตนาเนี่ยเขาได้พระเป็นผัวครับรู้
ไอ้ปากอย่างนี้ไอ้ปากหี
ขอบคุณ